พาไปตัดกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมสุกคาต้นแล้ว ไป ไผมาจอดรถไว้หึ ลักเอาไปขายบ่ <laughs> นี่รถผู้ใดบุ รถคันใหม่นำ ยังบ่มีป้ายทะเบียนอยู่ ลักเอาไปขายเด้อ บ่มีเจ้าของ ไปทุกคน ตัดกล้วยหอม อุ้ย น้องแมว คน น้องแมว นอนอยู่ นี่ทุกคน สุกคาต้น สุกแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาไว้ไหว้ตรุษจีน บ่ฮอดตรุษจีนซ้ำ สุกคาต้นแล้ว สุกคาต้น บ่ได้ไหว้ฮอดตรุษจีนพุ้นนะ อันดับแรกต้องเอาไม้ออกนะ ไม้ที่เราไว้ค้ำ เราเอาไม้ออก เอาออกยังไงล่ะเนี่ย ว้าว สุดยอดเลย สุกคาต้น เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ ตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเลาะ เลาะ เลาะ เลาะออกนะทุกคน เดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มตัดต้นออกทิ้งก่อน อุ๊ย ตัดต้นเพื่อมันจะให้มันแตกใหม่นะ อันนี้ไม้เอาไว้ค้ำ ไว้ค้ำกล้วยหอม วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะได้ค้ำ ตัดต้นทิ้งก่อนทุกคน แป๊บนึงเด้อ ตัดต้นทิ้งก่อน อ๋อ นี่ ตัดต้นทิ้งแล้ว อันนี้เราตัดต้นทิ้งแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวให้ต้นใหม่เขาขึ้นเนาะ ตัดทิ้งแล้วจ้า ไปเลาะกัน เอากล้วยไปเลาะกันทุกคน ถึงแล้ว แม่น้องปุ้มปุ้มจะพาเลาะกล้วยเนาะ อันข้างเทิงคือมันสุก อันข้างล่างคือน้อย <laughs> เบิ่งหวีนี่ โอ้ย <coughs> ตัดยังไงนะ โอ้ <laughs> No, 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 no. ว้าว ยอด สุดยอด กล้วยที่เฮาปลูกเองเนาะ อุ๊ย โอ้ย ไม่สวยเลยอันเนี้ย ไปตัดโดนนะทุกคน ตัดโดนความสวยความงาม โอ้ย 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 มาสั่งเฮ็ดแท้นอ ตัดโดนความงามแล้ว โอ้ย เบิ่งงาม รอสักครู่นะจ๊ะ ขอตัดกล้วยก่อน ขอตัดกล้วยก่อนแป๊บๆ อู้หู สวยงามตามท้องเรื่อง เบิ่ง ทุกคน เสร็จแล้วอ่ะ เบิ่งกล้วยแม่น้องปุ้มปุ้ม สุกคาต้นซ้ำ ว่าสิเอาไว้ตรุษจีนพุ้นเด้นี่ บ่ฮอดตรุษจีนซ้ำ สุกคาต้นแล้ว หมด หมดการสิได้กินตรุษจีนพุ้นนะ อันนี้ตัดโดน อู้ย ทุกคน สะออนน่ะ ตัดโดนน่ะ โอ้ย เสียดาย เสียดาย เสียดายมากทุกคน แม่น้องปุ้มปุ้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ กล้วยหอม กล้วยหอมสุกคาต้นจ้า